เพื่อนๆเคยเห็นคนที่นอกใจ แฟนตัวเองเนี่ยไปคบกับคนในเกมบ้างไหม เคยเห็นบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเคสเนี้ยเราจะเอาเรื่องนี้มาเจาะลึกนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เข้มไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่เข้มจะขออนุญาตอ่านโพสต์เลยแล้วกันนะครับมีคนเข้ามาปรึกษาเขาบอกว่าปรึกษาครับแฟนคุยกับคนในเกมกำลังนัดเจอแฟนผมคบกันมา2ปีอุ้ยแสดงว่าเจ้าของโพสต์เขาเป็นผู้ชายนะแล้วเขาโดนผู้หญิงนอกใจ คือปกติเราจะเห็นผู้หญิงนอกใจบ่อยกว่าเนาะ อยู่บ้านเดียวกันจนกระทั่งเดือนที่แล้วไปประกอบคอมมา1ชุดเพื่อมาเล่นเกม 5M อันนี้เขาออกชื่อเกมเลยนะอะไรสักอย่าง ก่อนเล่นนางตกลงว่าจะจบแค่ในเกมไม่มีคุยนอกเกมจนวันหนึ่งผมเปิดคอมเช็คดูการแชทคุยใน Discord นางได้คุยกับผู้ชายหลายคน แต่ก็ในเกม ไม่ได้คุยต่อชู้สาวอะไร แต่มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอ่านแชทแล้วตกใจคุยกันทุกคืน รวมถึงโทรคุยตลอด กลางวันระหว่างเราไปทำงานก่อนนอนนางแต่งเรื่องเล่าให้ผู้ชายฟังว่าโสดอยู่กับพ่อแม่ที่ตกใจคือผู้ชายมีลูกมีเมียอยู่แล้วแถมนางบอกว่ารับได้อีก และวันพุธที่จะถึงนี้นางกำลังนัดเจอ ผมทราบพิกัดที่จะไปแล้วขอปรึกษาผมควรทำไงดีครับบอกไปเลยตั้งแต่ตอนนี้หรือแอบตามไปเจอต่อหน้าดี อัปเดตเช้านี้ล่าสุดนางรู้ตัวเลยออกจากระบบ Discord บนคอมแล้วผมจะ ไม่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วครับนี่เดี๋ยวพี่เข้มต้องแยกก่อนเพราะมันมีคำศัพท์เฉพาะทางเยอะใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราเนี่ยอาจจะไม่เคยเล่นเกมมาก่อนไม่ใช่เกมเมอร์มาก่อนนะครับ คือเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่ ต้องใช้คอมเล่นเกมที่ชื่อ 5M เนี่ยนะครับต้องใช้คอมเล่น มันเป็นเกมบทบาทสมมุติให้เราเนี่ยมีตัวละครมีอวตารนะแต่งตัวเป็นตุ๊กตานะแล้วก็ไปเดินเดินอยู่ในเกมแล้วเกมนี้มันออนไลน์มันก็เลยเจอกับคนอื่นได้ด้วยอย่างสมมติว่าพี่เข้มเล่นเนี่ยโอ้พี่เข้มแต่งตัวเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะสมมติพี่เข้มก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์ในเกมนั้นแล้วก็มีคนอื่นเนี่ยโอ้อยากได้สาวน้อยเวทมนต์ก็เลยมาจีบพี่เข้มในเกมอย่างเงี้ย ก็ได้นะครับก็มาคุยมาจีบอะไรกัน นะหรือไปทำภารกิจไปอะไรกันนะครับแต่เกม 5M เนี่ย มันจะมีคนบางกลุ่มที่ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างที่เจ้าของโพสต์ก็เล่าให้ฟังอ่ะคือ คุยกันในเกมแต่แหมมันติดใจคำพูดมันติดใจคำหวานมันติดใจในตัวตนประดิษฐ์นี่พี่เข้มต้องหมายเหตุคำว่าตัวตนประดิษฐ์เอาไว้ด้วยนะ ต้องขีดเส้นใต้ทำเครื่องหมายใหญ่ๆเอาไว้ว่าตัวตนประดิษฐ์ นะครับ บางคนหลงไป นะหลงไปตรงนั้นก็คือไปนัดเจอกันไปเจอกันนอกรอบ อันเนี้ยคือเรื่องความรักอันนี้คือเป็นเรื่องนึงที่มันเกิดขึ้น เขาเรียกว่าemotional affair ได้ไหม การ นอกใจ ในเชิงอารมณ์อะ อย่างสมมุติว่าเรามีแฟนอย่างเงี้ยแล้วแฟนเราเดินข้ามหน้าข้ามตาเราไป ไม่มาคุยไม่มาอะไรกับเรา นะทั้งที่เราก็ทำทุกอย่างแล้วเราก็มีความหวานเราก็ ค่อนข้างจะเทคแคร์เขา แต่ปรากฏว่าเขาเดินข้ามหน้าข้ามตาเราไปแล้วก็ไปมีความสุขใช้เวลา ขโมยเวลาของเราไปแทนที่เราจะอยู่ด้วยกันเนี่ยเอาเวลาตรงนี้ไปทุ่มให้กับคนในเกมหรือไปทุ่มให้กับคนในแชทหรือใครก็ตามที่เป็นคนที่เขาคุยอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเธอมันไม่มีอะไรกัน เราอะ ไม่ได้นอกใจเธอเห็นไหมยังไม่ได้มีอะไรกันเลยเราแค่คุยกับเขา มันเป็นตัวตนประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ย คำพูดพวกนี้มันอ้างได้หรือเปล่าจริงๆมันอ้างไม่ได้นะ การ emotional affair เนี่ยมันก็ถือเป็นประกายหนึ่งที่มันจะจุดให้คนเนี่ยไปเจอกัน แต่ถามว่าเกมมันมีส่วนผิดไหมมันมีส่วนผิดตรงที่ว่ามันเป็นสื่อโซเชียลออนไลน์อย่างหนึ่ง เหมือนกับที่เราเจอกันในเฟซเหมือนกับที่เราคุยกันใน LINE เหมือนกับที่เราคุยกันใน แพลตฟอร์มต่างๆนะแพลตฟอร์ม YouTube ก็ได้นะ TikTok ก็ได้นะครับ แล้วเราเจอกันเนี่ย แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เจอกันในแพลตฟอร์มเราไปเจอกันในเกมไง เนี่ยก็ถือเป็นการนอกใจหรือเปล่าบางคนบอกมันไม่นอกใจแต่จริงๆอ่ะในมุมพี่เข้มอ่ะมันมีคำศัพท์ว่า emotional affair นะ นี่แหละคือคำศัพท์นี้เลยนะครับคำศัพท์นี้เลยนะ นี่คือการนอกใจอย่างหนึ่งซึ่งมันจะตามไปถึงการนอกกายหรือการเปลี่ยนความรักหรือว่าบางคนแย่หน่อยร้ายหน่อยคือควบสองเลยฉันเลือกใครไม่ได้ฉันอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนตามในเพลง ฮิต อันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการนอกใจยังไงเนี่ย บางคนนิยามว่าเฮ้ยเนี่ยโอ้โหมึงแยกไม่ออกเลยมึงไปว่าผู้หญิงได้ยังไงเนี่ยผู้หญิงเขาแยกออกเกมเนี่ยเขาแยกกันเขาแยกแยะ เขาแค่เล่นเกมมันไม่มีอะไร นี่มันนัดเจอกันแล้วนะเพื่อนๆถ้าเราอ่านโพสต์ดีๆเนี่ยเขานัดเจอกันแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยการที่ใครสักคนหนึ่งที่เป็นแฟนกันเนี่ย แบ่งเวลาที่ควรจะให้เราเนี่ยไปให้คนอื่น แทนที่จะนัดโอไปกินสเวนเซ่นด้วยกันหรือว่าไปเติม เวลาเติมช่วงเวลาดีๆให้กันเนี่ย อันนี้คือเขาให้คนอื่นไปแล้ว เขาให้แล้ว แทนที่เวลาจะอยู่กับเราบ้างแบ่งเวลาไปทำงานบ้างไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้บ้างแบ่งเวลาไปเล่นเกมบ้างตามความเหมาะสม นะไม่ได้ไปนัดเจอใคร แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับเราซึ่งเราเนี่ยก็เป็นแฟน เนี่ยคือการปรับ balance ชีวิตแต่ถ้าเขาไม่ได้มี balance ชีวิตมาให้เราคุณโดนนอกใจแล้ว คุณโดนนอกใจจริงๆนะครับอย่างเคสเนี้ยนะครับ แล้วเนี่ยถึงขั้นนัดเจอกันนะครับจะมาบอกว่า เฮ้ยผู้ชายนะควรแยกแยะสิอะไรเกมไม่เกมเนี่ยควรแยกแยะนะครับอย่าหึงเกินเหตุนะครับ มันนัดเจอแล้วเพื่อนๆมันไม่ต้องแยกแยะอะไรอีกแล้วนะครับเพราะว่าดราม่าทุกครั้งที่เกี่ยวข้องกับเกมที่มีชื่อว่า 5M เนี่ยจะต้องมี การถกเถียงกัน ก็แยกแยะสิอย่างเงี้ยผู้ชายก็ต้องแยกแยะสิเขาไม่มีอะไรบางคนก็บอกผู้หญิงก็ต้องแยกแยะสิ เขาไม่มีอะไรมันก็แค่คุยมันก็แค่บทบาทสมมุติ อันนี้มันมีนอกรอบแล้วนะ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยคนที่ต้องแยกแยะเนี่ยคือคนที่กำลังทำการ emotional affair อยู่หรือเปล่ากำลังนอกใจในเชิงอารมณ์อยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิด ทีนี้คำถามคือว่าทำยังไงดีอันนี้แล้วแต่คนเพราะบางคนเนี่ย นอกใจแล้วกลับมาอยู่ในเส้นทางกลับมาอยู่ในแทร็ก ของความรักได้อีก ก็ไปต่อได้แต่บางคน นอกใจแล้วอยากควบสองบ้างบางคนเลอะเทอะบางคนอยากไปหารักใหม่ไปเลย อันนี้ก็ต้องให้ตัดนะเพราะเนี่ยเห็นไหมเวลาที่ผู้ชายหาเงินให้ผู้หญิงเนี่ย หรือบางเคสเนี่ยน่าเศร้ามากนะครับเพราะผู้หญิงหาเงินให้ผู้ชายผู้ชายกลับมาทำตัวแบบนี้ และเขาก็ทำแบบนี้ซ้ำๆนะบางคนเนี่ยเจ้าชู้ก็คือ จับได้ว่ามีคนนึงพอจับได้ก็เลิกก็ไปมีคนใหม่อีกก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ใจก็บอกว่ารักเรานะอย่างเงี้ยพวกนี้น่ากลัวนะ น่ากลัวคือไม่ได้น่ากลัวไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นผีมาหลอกเรานะแต่ว่าน่ากลัวในที่นี้ กลัวตรงที่ว่า ใจเราเนี่ยแหละจะไปหมกมุ่นกับสิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้เพราะพี่เข้มเคยทำคลิปเอาไว้ในช anel นี้แล้วนะครับ ว่าคนเจ้าชู้เนี่ยเปลี่ยนได้ไหม เจ้าชู้กับมีชู้ต่างกันมีชู้คือบางคนดีๆเนี่ยพลาดครั้งหนึ่งเขากลับมาอยู่ในเส้นทาง ของความรักได้ถ้าเรารับได้เราไปต่อได้ แต่กับบางคน เขาเป็นคนเจ้าชู้เขามีแล้วมีอีก คนพวกนี้ ยังไงก็ยากแล้วมันก็มีสถิติที่บอกเอาไว้ด้วยนะครับสถิติหลังบ้านที่บอกเอาไว้ชัดเจนมากว่า ผู้หญิงโดยส่วนมากแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นทุกเคสแต่ใช้คำว่าโดยส่วนมากนะครับ เวลามีชู้แล้วเนี่ยมักจะไปเลย คือใจก็ไปอยู่อีกคนเลย เป็นชู้ก็ยอมอะไรแบบนี้ก็จะมีนะครับ ประเด็นแบบนี้ด้วย ดังนั้นคำถามเคสเนี้ย คือมันเป็นเรื่องรายละเอียดที่ต้องคุยกันก่อนว่าตัวคุณรับได้ไหม คือรับได้ไหมที่จะให้เขามาอยู่ในเส้นทางเดิมและแน่นอนตัวคุณก็ต้องมีการแบบระแวงเขาบ้าง คุณก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าเอ้ยช่วงนี้จะเป็นช่วงงี่เง่านะเพราะว่าใจมันยังเจ็บนะถ้าสมมุติว่ากลับมาเนาะและถ้าสมมุติว่าไม่กลับมานะครับ คุณก็บางทีคุณก็เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรให้เขาเนาะแล้วก็ให้เขาไปอยู่ที่ใหม่เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ดูซิว่าเราจะขับไล่เขายังไงได้บ้างนะตามหลักกฎหมายหรือจะกฎหมู่ <laughs> หรือจะอะไรก็ตามแต่ถ้าเราไม่เอาเขาแล้วเนี่ยเราก็บอกเลิกเขาไปเลย นะครับก็เป็นทางเลือกนะที่ให้ใครก็ตามที่เจอปัญหานี้อยู่แล้วมาฟังคลิปนี้หรือแม้กระทั่งคุณเจ้าของโพสต์ถ้าบังเอิญมาเจอคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีแนวทางนะครับในการ ใช้ชีวิตนะครับ ลองเอาไป พิจารณาดูว่าเราไหวในเส้นทางไหนก็เลือกเส้นทางนั้น เจอกันในบ้านอาคมบ้านอาคมอ่ะอู่ซ่อมความรักนะครับอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์ในอู่ซ่อมความรัก นะครับใครมีความรักพังๆเอามาซ่อมกับช่างเข้มนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีด้วยนะครับ